สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับรายการเน็ต
สวัสดีครับ แดน
กินแซบนะครับวันนี้นะครับพวกเขานะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับ
กินแซ่บนะครับผม
ไปเที่ยวประเทศลาวกันนะครับ นี่เห็นบอกเขาจะพาเพื่อนๆไปที่
ประเทศลาว
ที่แขวง
แหวนเอายัง
หลวงพระบาง
โอ้เหรอ ไม่เห็นรู้เลย
เราจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปที่หลวงพระบางนะครับ วันนี้นะครับ ง่ายๆก็คือเราจะมาทำตำหลวงพระบางกันนะครับ เพื่อนๆอ่าตำหลวงพระบางทะเลนะครับ อ่าง่ายๆเลยมา
วันนี้จะกินตำหลวงพระบางทะเลนะครับก็ต้องมีเส้นมะละกอที่เป็นเส้นบางๆ อย่างนี้
เส้นใหญ่ๆนะ
เส้นบางๆขูดยางๆใหญ่
จะเป็นเส้นแบบสไลด์นะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยเนาะอย่างแรกนะครับเนี่ยก็จะเอาเครื่องลงไปตำก่อนนะครับ
ๆแบบได้เครื่องนะครับแล้วก็
หั่นมะนาวให้หน่อย
อ๋อเหรอ เดี๋ยวครับ
อ่านี่ครับเพื่อนๆเอฟก็จะตำนะครับ นี่
น้ำ
นี่ครับ
น้ำแบบน้ำมะนาว
เนี่ยจะตำเครื่องก่อนนะครับเพื่อนๆนี่ครับ <laughs> ตำให้ดูกันแบบสดๆเลยนะครับมึงเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่เคยกินตำหลวงพระบางนะครับกะเฮ็ดกินได้นะครับส่วนผสมก็จะมีกะปินะครับปลาร้าแล้วก็เส้นมะละกอนะครับ
อยาก
แซ่บๆ
อยากเพิ่มความหวานก็ใส่น้ำตาลเพิ่มนะครับผม
เราก็จะ
เออ
นี่
หั่นมะนาวยากจริงๆเลย อะไร มีดเหรอปกติ
นี่มา นะครับ
มะนาวหั่นก็ไม่โอ้
ตอนนี้นะครับเรากำลังปรุงเครื่องกันนะครับ
อืมใส่น้ำปลาร้าไปแล้ว
อ่าเราใส่ปลาแดกแล้วนะครับส่วนผสมครับ
ตามใหม่ เอาอันนี้บอกคนดิ
อ่า
อ่ะ
ก็ตำอยู่ข้างล่างเนาะเพราะถ้าตำอยู่ข้างบนมันซีอันนั้นได้นิดนึงเนาะบีบมะนาวใส่เลยตอนนี้
ยัง
อ่ะบีบมะนาวใส่
บีบมะนาว กินเปรี้ยวไหมวันเนี้ยวันนี้กินเปรี้ยวไหมเปรี้ยวเลย
อ่าเปรี้ยวเปรี้ยวกินเปรี้ยวๆเลยแซ่บๆเลย
หมดลูกเลยเนาะ
แมนเราจะกินหมดลูกเลยนะเปรี้ยวๆเลย
อืม กินหมดเลยหมดลูก
อืมนี่นะครับเพื่อนๆเรากะใส่มะนาวลงไปแล้วเนาะเสียสีตำให้เพื่อนหมูเพื่อนเบิ่งก่อน
อ่าเดี๋ยวจับให้
จับไหมนี่นะครับ
อ๋อเสียงมันจะชัดเจน
<laughs> นี่นะครับ
เสียงออแอดชัดเจนมาก
ต่อไปนะครับเราก็จะมาใส่เส้นหลวงพระบางลงไปนะครับ
ใส่เส้นมะละกอ
นี่จะเป็นเส้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ
โคกอาจจะเล็กไปโคกเล็กไปนิดนึงอ่ะ
อ่าโคกเล็กไปอ่าเอาก้อนเล็กเสียวนี้เสียวนี้ขึ้นก่อนนะ
ล้นล้นล้น เอาแค่นี้ก่อน
อ่ะเทสมุดเลย
อ่า แล้วก็คลุกดิ
อ่าค่อยคลุกเนาะนี่ครับเพื่อนๆโอ้ยบอกบอกบอกเลยว่า
อืม อื ม อื
โอ้ยน้ำลายแตกเว้ย
ม
เป็นตาซีแซ่บคักเนาะ
แซ่บแซ่บ อ๋อกลิ่นกลิ่นปลาร้ากลิ่นกะปิหอม
หอมมาก กินกะปินะครับเพื่อนๆแล้วก็กินปลาปลาร้าเนาะกินปลาแดกมันซีหอมหลาย
อืมเดี๋ยวหก
อ่ะสิเอาลงมาตำอยู่ล่างก่อนเนาะถ้าตำอยู่บนสงสัยสิบเลจะเคลียร์
อืม แมน เออ
นี่ครับ <laughs> ตำให้เบิ่งกันสดๆเลยนะครับเพื่อน
อืม ใส่ไปใส่วะ
ๆอ่ะแบบนี้เป็นอย่างไร เอาสิตำให้ให้กันเบิ่งสดๆเลยนะครับอ่ะ เอาสิมาเทกันเลยนะครับเพื่อน
เทใส่ใส่
ๆจะนี่แล้ว
ใส่นี่เลยเหรอ
แมน
อ๋อ อ่ะฮะ ล้นแล้วมั้ง แล้วหอยลมอ่ะจะโรยหน้าเหรอ
โรยโรยนะ
โรยหน้าโอเค
นี่ครับเพื่อนๆครับนี่ครับตำหลวงพระบางครับเป็นตาแซ่บปะครับ วู้
อ่า
กระสิไล่พวก
ตำหลวงพระบาง
นี่ครับเพื่อน เอาหอยนางรมโรยเลยบัดนี้นะ
อันนี้ไปก่อนโรย
โรยหอยนางรมโรยรส
โรยเลยโรยเลย อืม
โอ้นี่ครับเพื่อนครับหอยนางรมตัวใหญ่เลยนะครับนี่เอาโรยลงไปเลยนะครับเมื่อนี้เราไป เนี่ยไปซื้อมาเลยนะครับอยู่ตลาด เนี่ยไปตลาดมานะครับไปไปผู้เดียว
อ่ะ
นะ มาเริ่มแรกของก็จะมาเริ่มกินกันเลยนะครับเพื่อน
รอบนี้ใช้มือใช่ไหม
ใช้มือใช้มือคือเก้า
ใช้มือ ยาว
ความแซ่บ
ลองใช้มือบ้างดีกว่า
นะครับ กินกันเลยครับเพื่อน
อืม
คำแรกนะครับเนี่ยจะเอาหอยนางรมเลยนะครับ อืม อืม
แซ่บบอก
ซับ จะพัก
แซ่บ
กินผักกระถินนะครับหรือว่าผักกระเซ็ดบุกนะครับ
อืม
อืม ไปถึง
เราต้องเคี้ยวดังๆให้คนได้ยินนะครับผม อ่า หอยนางรม อืม วันนี้คึกแน่กินหอยนางรมอย่างเงี้ย อืม แซ่บ
ขยับของ
ฉันว่าจะจะเอาหอยนางรมไปคลุกกับน้ำเด้
ครับอืมเอาของเข้ามาไกลๆเลยเนาะ
อืมหอยนางรม
เสียบได้
อืม
วันนี้ก็จะมีซ้ำผักนะครับ มีผักกระเซ็ด ผักชีลาว
กระถิน
แล้วก็
แน่นอนล่ะพี่เนทพี่เนทชอบกินผักชีลาวมากเขาก็เลยต้องเอาผักชีลาวมาใส่ส้มตำ
ผักกะหล่ำนะครับ ผักกะหล่ำนะครับ
อ๋อ แล้วกินยังไงนะ หักเลยเหรอ บันนอกเนาะกินบอกกินไปเป็นเนี่ย ปลาหมึกด้วยเหรอ อืม
มือครับ
อื
อืม
ม
ครับ
หอยนางรม
ปรุงครับ ที่กินกุ้งก้อนนะครับ
อืมแกะกุ้งด้วยฉันแกะแกะกุ้งเป็นนะเนี่ยคนเนี้ย
อืม แซ่บครับเพื่อนๆแซ่บได้ครับ
อืม
โอ้
แซ่บ
ผู้ใดบ่เคยกินนะครับต้องเฮ็ดกินให้ได้นะครับเพราะมันแซ่บได้ตำหลวงพระบางนะครับ
ตำหัวบางทำเส้นแบบบางๆนะครับผม หั่นบางๆหรือเรียกว่าเฉือนปะ
สไลด์
หลาย
เส้นสไลด์
ๆอืม
อืม
กิน ปลาหมึก
วันนี้นะครับลืมซื้อน้ำจีนมานะครับ นั่นก็เลย
ไม่ใส่
กินแบบนี้ไปเลยเนี่ย
แซ่บเหมือนกัน
อืม เส้นมะละกอคือตั้ง จัสแหง จัสแบบ แซ่บอะ
แปลยังไงแปลว่าอะไรอ่ะ เจ้าฮัทเหรอจัด
ตัส ตัส
ตัส
เออบ้านนอกเลยเนาะ เบอร์เคยได้ยินคำว่าตัส
อืม ไม่คุย
อืม บ้านนอก ครับกุ้งครับ กุ้งก็จะแบบตัวใหญ่ตัวน้อยผสมกันไป
อืม
ข้างลงครับ อืม
วันนี้กินอีกยาว เพราะเยอะมาก
นี่ครับม้วนเข้าไปเลยครับ เอออืม
ตายแล้ว
อืม แซ่บแหง ของแซ่บของเผ็ดเลยครับเนื้อแตก น้ำแตกน้ำแตนกันไปเลย
จะเห็นว่าความแซ่บนะครับทำให้เหงื่อแตกจริง
นะ เวลาเวลา กินส้มตำนะครับถ้า น้ำแตกนะครับแสดงว่าแซ่บแหง เนาะ
ๆอืมใช่
ถ้าน้ำแตกแสดงว่าบ่แซ่บบ่สวงนะครับ
เจ๋ง อืม เขี่ยอยู่นั่นแหละ ฝั่งเราไม่มีมันเส้นมะละกอเลย
อืม ครับ แซ่บๆเลยครับ น้องแดนก็จะเป็นมือใหม่นะครับน้องอาจจะบออย่างบ่เก่งนะครับ แต่ในการ อาจจะมีแบบมีประสบการณ์มาได้แล้วนะก็เลยแอปเบาเป็นได้น้อยนึง
โอ้เหรอ พอดีเป็นคนเด็กใหม่ครับผม พูดไม่ค่อยเก่ง
กุ้งครับ
เน้นกินอย่างเดียว
สุดยอดบอกว่าสุดยอดตำลงพระบางกุ้ง ตำลงพระบางทะเล
อืม
อืม อืม ตำล่าแหงครับตำล่าไปนี่ กินกันแบบจุกๆเลยนะ เผ็ด
อืม เน้นกินเป็นเพื่อนพี่เนท กิน
นี่ครับ อืม เริ่มแห้งครับ ผักชีลาวคือคาดไปได้เลย กินนั่นก็ต้องใส่นะครับเนี่ยเป็นคนมากินผักชีลาว อืมอยากเบิ่งนะ เส้นลงระหว่าง เส้นใน กุ้ง วันนี้เน็ตไปซื้อกุ้งมา อันได้ <laughs> เสื้อบอกว่ากุ้งที่เน็ตซื้อมาเนี่ยห้าสิบบาท บ่แพง
มันได้หลายตัวนะมันมันมันดู
ได้เยอะ ได้ไล่อยู่
มันดูไม่ใช่แบบห้าสิบบาทอะ แต่ว่ากุ้งเขาเขาขายดีแน่นอน
เศรษฐกิจบ่ดีด้วยแหละเนาะ
อะไรนะ
เศรษฐกิจบ่ดีก็เลยแบบเข้าไปขายถือขนาด
อ๋อ
อืมแต่ แอป สงสารแอปอีตนเขาเจ้า ขายซื้อเกิน ห้าสิบบาทโอ้ยได้ยังไล่เลย
อืม
อืม สุดยอด
แซ่บอร่อยด้วย
มื้อหน้าสิมีหยังให้มากินให้เบิ่งกะ คอมเมนต์มาได้เลย วันนี้อาจจะเป็นแบบว่าที่ทุกคนคาดบ่ถึง เนาะ
ใช่ใช่ อืมตำหลวงบาง
อืม เสียบให้ มันกุ้ง
เออ
ผัก โอ้ยผักแข็ง เนาะ
ฮะ
อ่ะมันอินโดใส่จัง
เออ
เนี่ย
วันนี้ไม่วันนี้ไม่ใช่หมึกสายเนาะเป็นหมึกอินโด
มันอินโดก็มันใส่
อันเดียวกันปะ
บ่
อืม
หมึกนะครับก็จะซื้อที่ร้านต่ำ ก็จะซื้อที่ร้านนะครับ แต่ว่ากุ้งไปซื้ออยู่ข้างนอกเนาะ
ได้
อืม
ถึงจะตัวเล็กแต่ก็ได้หลายตัวอยู่นะ
อืมกระบอกกระบอกน้อยไล่นะมันกระบอกน้อยไล่
อืม
พอกิน
ก็เป็นคำอยู่ โอ้ย
แซ่บหาย แซ่บแพ้แซ่บบ้า
อ๋อฮะ
ก็ เส้นเก้าเส้นเคยแล้วครับ เลิกงานมาแล้วก็มากินเลย มากินให้พี่น้องเบิ้งเลย เพื่อนๆผู้ใดอยากกินก็มาข้อทูตได้เด้อครับ เดี๋ยวนี้ซีบอกเลยครับ
อืมมีเซลล์สูตรแจกด้วย เออ
โอ้ย อันแต่มันเป็นสูตรของร้านไหนสิเป็นสูตรแบบของเราเองนะ
อืม
อืม
เป็นแบบสูตรที่เธอลองมาผิดๆถูกๆกันเหรอ
ก็เป็นสูตรที่ว่าเต็งเคยกินจังซี่ซะอ่ะ
อืม
เคยกินแล้วก็
เอามาแจกจ่าย มาบอกกัน
อืม
สู่กันฟัง ที่กันตามมา อืม
อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาเบิ้งพวกเราช่องคนแล้วนะครับ ก็ต้องติดตามนะครับ
กดไลค์กัน
ช่องนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสองคนนะครับผม
นะครับ แล้วก็ กดกระดิ่งนะครับ ที่ช่อง เนสไทยเลยนะครับ พักที่ตามเด้อ เป็นกำลังใจให้กันเนาะคนบ้านเฮาเนาะ
อืม
อืม แซ่บหาย
อร่อยจริง อืม
อืม กูไม่ซิเบิร์ดหรอวะ
บอเนี่ย หนึ่ง สอง สามตัว
ยังยังได้อยู่
สี่ตัวโอ้ยยิงหมกเยอะแยะ อืม
อืม
อืม กินมะเขือเทศ
มันแห้ง โอ้ยมันคักแซ่บ โอ้
อะไร
มัน
อืมมัน
มันครับพี่น้อง
โอ้
อืม อืม
เออเออเออ เช็ดถูห้องใหม่เนี่ย
เอาน้ำมาให้ได้
อันเนี้ยกินต่อจากขั้นโดด
อีปอบ
<laughs>
เผ็ดเสื้อไปเลยเนาะตอนตอนนี้แบบมันกำลังมันนะ กำลังอินเนาะ
อืม
เผ็ดเสื้อไปเลย นี่ครับ วาย
แซ่บ
ผักชีลาวเนี่ย อืม แซ่บเบิ้ลรสเหมือนเนี่ยเต็มโตนะนะเพราะน้ำส้มตำมันเฮียใส่
อืม
อืมเส้นอย่างนี้ลายอยู่นะ กินอย่างเดียวเลย แซ่บแห้ง อืม
เอา
ก็สีลาวกินให้เบิด
เอานี่เรียกว่าผักชีลาวเนี่ย กระถินเชย อืมกระถินเหรอ อืมหอยนางรมยังเหลืออยู่
อ่ะ เสียเอามาออกมากินอยู่นอกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้องแดนซีขี้เดียดนะครับ เราต้องเอาออกมากินอยู่นอกนะครับจุ่มน้ำจุ่มน้ำแล้วก็เอามากินนะครับ
อือหือ อือหื
อืม
อ ตาม
ผักชีลาวแซ่บแซ่บ พี่น้องเอ๋ย แซ่บให้ ฮะ แซ่บอะไรว่า อืม อืม เผ็ด ของเผ็ดของแซ่บของฮ้อน
อ่ะนี่ต่อ
กินกุ้งก่อน
อ๋อกินกุ้งก่อน
กินผักเกมต้นกินต้นเกมน้ำเนาะแล้วมันถึงแซ่บ
อืม จริงด้วย
อืมทุกคนเลย
เคี้ยวมะนาวเล่นดีกว่า
แซ่บไหม เบื้องหน้าเนี่ยได้เลยนะครับว่าเพชรหรือบ่เพชรแล้วครับหน้าเด็ดแดงไปแล้วตอนเนี้ย ยังให้นางลมยังมีเลือดอยู่
คือคืนคืนนี้ อืม
ผมให้ ข้ามให้ มูกันเลย แซ่บครับ เบิ้งได้เลยนะครับ ความเผ็ด
นะ น้ำกินก่อน
อาจจะให้ชื่อห้องเป็นแรง
อืม
มือซ้ายก่อน
ว้า เผ็ด อ่า
กินเบิดเลยลูก
เดี๋ยวแป๊บนึง
อืม ซื้อไปแล้ว เข้าบ้างเลย อ่ะกำลังแบบกินนะ
อ๋อ มา
ได้สิกิน ผักกระถินก่อนนะครับคำใหญ่ๆเลย
เป็นคำเลยเหรอ
อืม
อ
อืมื
ม
อืม ครับ ครับ คักหาย น้ำตาไหลเลย ไปว่าเนาะแซ่บไหม
อืมแซ่บ อร่อยจริง
อ๋อ ไอ้สุดกระเบิดนะครับพี่น้องเอ๋ย พี่น้องแมว ครับ ครับ วันนี้ก็บ่มีอย่างไรเนาะ
อืม
ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนครับก่อนไปนะครับเน็ตกับแดนก็ฝาก เพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้สอง เน็ตไทยเลยได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนนะครับเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปเพื่อที่จะ มาเฮ็ดคลิปแซ่บๆให้ทุกคนได้เห็นนะครับ อีกต่อไป ประมาณกันไปก็พวกเขาสองคนขอกล่าวคำว่า สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บบ๊ายบาย